สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกระผมอภินันท์ดำศรีใหม่นะครับคุณพ่อของน้องแฟ้มพิชาชาญดำศรีใหม่ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง เอฟ ซี แฟ้มพิชาชาญดำศรีใหม่นะครับซึ่งเป็นช่องที่กระผมทำให้ลูกชายนะครับในการเล่นฟุตบอลนะครับลงคลิปเล่นฟุตบอลอย่างเดียว ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมแล้วช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม วันนี้นำท่านมาชมมาชมนะครับคลิปการเล่นฟุตบอลของลูกๆนักฟุตบอลทีมสังขวิทย์เด็กล่าฝันหรือสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่นะครับซึ่ง ที่ลูกชายของผมสังกัดอยู่นะครับผมวันนั้นเป็นฟุตบอลแบ่งสายนะครับเล่นกันที่ โรงเรียน ท่ายางนะครับชื่อรายการท่ายางครับสองพันยี่สิบสอง อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่สิบเอ็ดและสิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แมตช์นี้เป็นแมตช์สี่ทีมสุดท้ายเพื่อที่จะตัดเชือกเข้าสู่รอบชิง นะครับผม ผลปรากฏว่าสังขวิทย์เด็กล่าฝันของเรา ยู สิบสอง นะครับเสมอกันในเวลาศูนย์ประตูต่อศูนย์กับทีมเบียร์ช้าง เอ อาร์ ซี แล้วไปตัดสินกันด้วยการดวลจุดโทษ ตัวต่อตัวนะครับคือหนึ่งต่อหนึ่งกันเลย และแล้วผลปรากฏว่าเรายิงไม่เข้านะครับ ซึ่งสกอร์ในเวลานะครับผมครึ่งละ แปดนาทีนะครับก็เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ผู้เล่นของเราในวันนั้นนะครับก็มีน้องชิวนะครับทำหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูกับน้องปุ๊กลุกหรือน้องเพชรนะครับ ส่วนผู้เล่นก็มีน้องฟีโน่น้องแฟ้มน้องดาเนียน น้องต้นไม้น้องมาร์คน้องพอยน้องฟิล์ม แล้วก็มีรุ่นน้องอายุสิบเอ็ดปีนะครับสองคนมาช่วย ต้องขอขอบใจอย่างยิ่งเลยนะครับก็คือน้องเปาและน้องมังกร โอเคครับผมเราไปชมคลิปการเล่นกันเลยดีกว่าครับ สังวิทย์นครตรังอะคาเดมี่หรือสังวิทย์หลักฝันอยู่ในชุดกางเกงสีน้ำเงินเสื้อสีส้มน้ำเงินนะครับตอนนี้ ทีมเบียร์ช้าง เอ อาร์ ซี หรือว่าทีมสายทานใบเบียร์ช้างนะครับอยู่ในชุดเสื้อสีเขียวเหลืองกางเกงสีดำเบียร์ช้างเปิดไปแล้วหวาดเสียวมากนะครับนะน้องชิวของเรารับไว้ได้ รอบนี้เป็นรอบ อ ตัดเชือกเข้าสู่รอบชิงนะครับนะครับผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะครับ คือถ้าทีมไหนชนะเลอะชนะในแมตช์นี้นะครับเข้าสู่รอบชิงเลยนะครับไปรออยู่เลยเหมือนกับฟุตบอลโลกตอนนี้นะครับ ที่อาร์เจนตินาชนะ ก็ไปรออยู่แล้วนะครับ แล้วก็ฝรั่งเศสก็ชนะโมร็อกโกก็ไปรอชิงชนะเลิศตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับ แข่งขันกันระหว่างทีมเบียร์ช้าง เอ อาร์ ซี กับทีมสังวิทย์เด็กล่าฝัน ทีมไหนชนะก็เข้าไปรอชิงชนะเลิศเลยนะครับ แต่ถ้าทีมใดแพ้ก็มีการชิงที่สามกันเหมือนกันในวันนั้น เล่นกันเมื่อวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาดูเกมการแข่งขันกันเลยดีกว่า ตอนนี้นะครับ เบียร์ช้าง เอ อาร์ ซี เป็นฝ่ายเตะลูกฟรีคิกนะครับนะ ก็มาลุ้นมาเชียร์กันอีกลูกนะครับเมื่อกี้เบียร์ช้างเตะเข้ากรอบไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เบียร์ช้างเตะไปแล้วครับผมแต่ว่าติด น้องแฟ้มนะครับ ลูกก็ออกไป แต่ว่าโดอ่าโอเคครับเบียร์ช้างได้ทุ่ม ทุ่มไกลนะครับนะเบียร์ช้างนี่ทุ่มถึงหน้าประตูได้ลุ้นเลยนะครับ นี่เกือบถึงหน้าประตู น้องฟีโน่เตะสกัดขึ้นมา น้องฟิล์มพักอกเอาไว้ น้องฟิล์มก็ไปแย่งกันอยู่กับเบียร์ช้าง ลูกยังไม่ออกนะครับและแล้วก็ออกไป เบียร์ช้างเป็นไวได้ลูกคอร์เนอร์นะครับตอนนี้เบียร์ช้างบุกหนักเลยนะครับหวังที่จะเข้าชิงชนะเลิศให้ได้ สังกวิทก็หวังเหมือนกันนะครับแต่มาดูเกมการแข่งขันกันก่อนนะครับ ส่งเข้ามา น้องมาร์ค ผู้เล่นของเรานะครับมีน้องมาร์ค น้องเฟรมนะครับเจ็ดคนแรก น้องฟีโน่ น้องดาเนียนนะครับ น้องแฟมลูกชายผมนะครับหมายเลขสิบเก้าน้องต้นไม้หมายเลขยี่สิบสามและผู้รักษาประตูคือน้องชิว น้องต้นไม้แย่งกันอยู่น้องฟีโน่เข้ามาช่วย เจมให้น้องแฟมลูกติดโคลนนิดนึงน้องแฟมส่งมาให้น้องเฟรมน้องเฟรม จับได้แล้วแทงจะมาให้น้องมาร์คน้องมาร์ค จะ พาไปยิงแต่ว่า ติดโคลนนะครับ เบียร์ช้างก็เลยสกัดขึ้นมาได้ <coughs> เป็นลูกทุ่มนะครับ โดยเบียร์ช้างเป็นฝ่ายทุ่ม ทุ่มมาน้องมาร์คโมงขึ้นไป ยังแย่งกันอยู่นะครับน้องดาเนียนกับเบียร์ช้าง น้องดาเนียนได้ลูก ส่งมาให้น้องฟีโน่ โดนแย่งกันอยู่นะครับกับเบียร์ช้างตอนนี้แย่งกันอยู่น้องฟีโน่ยังได้อยู่น้องฟีโน่ล็อกลงไปน้องฟีโน่ส่งมาให้น้องดาเนียนติดโคลนอีกแล้วครับผม สนามมันไม่เป็นใจ อ๋อไม่ใช่น้องดาเนียนนะครับน้องฟิล์มครับ หมายเลขยี่สิบสี่ ขออภัยด้วยนะครับบางทีอาจจะพากผิดไปโน่นน้องดาเนียนกำลังทุ่มน้องวิโน่เข้าไปรับ จิ้มกลับไปน้องดาเนียนน้องดาเนียนซัดมาหน้าประตูแต่แล้วดูผู้รักษาประตูนะครับน้องพิง ตัวใหญ่โตมโหฬาร <laughs> รับไว้ได้ดังอย่างสบาย ขอไปด้วยนะครับกูนันไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงเลยเปรียบเทียบว่าใหญ่โตมโหฬาร น้องพิงรับไว้ได้อีกแล้วนะครับ เตะโด่งขึ้นมาเลยครับผู้รักษาประตู ของสายทานว่ากับผมจินทีมสายทานนะครับเนี่ย คราวนี้มาเปลี่ยนชื่อเป็นเบียร์ช้าง เอ อาร์ ซี เลยไม่ค่อยคุ้นชิน คุ้นชินแต่สายทาน บายเบียร์ช้างนะครับเพราะเราพบกันบ่อย ฟุตบอลสร้างมิตรภาพนะครับนะเล่นกันเพื่อ มิตรภาพนะครับ เกมกีฬามีแพ้มีชนะก็จริงแต่รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับนะเป็นน้ำใจนักกีฬาและแล้ว กำลังภาคอยู่เบียร์ช้าง จะยิงน้องมาเข้าไป มีโย เบียร์ช้างซัดไปหน้าประตู น้องดาเนียนได้โยน้องดาเนียนกระชากขึ้นไป น้องดาเนียนยังได้โยโดนสกัดไปทีนึงแล้วแต่ก็ ยังได้ลูกอยู่ส่งไม้น้องวิโดน้องวิโดซัดไปข้างหน้าเลยแต่ว่าติดโคลนน้องมาร์กได้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับ น้องคิง พอรู้จักบ้างสักคนสองคนนะครับของเบียร์ช้าง เบอร์สองนะครับหมายเลขสองสกัดขึ้นมา นี่น้องแฟ้มลูกชายผมนะครับหมายเลขสิบเก้าส่งขึ้นมาใช้น้องมาร์กน้องมาร์กพลิกตัวได้อยู่แต่โดน สายทานเข้ามาสกัดไว้ได้ส่งกลับไปให้ เซนเตอร์ตัวสุดท้ายน้องคิง ชิงไม้กองหน้าเลยกองหน้าได้ลูกแล้วควบไปแล้วแล้วจะได้สับไหมยังได้อยู่ยังได้อยู่แต่ว่าโดนน้องแฟ้มสกัดมาได้น้องต้นไม้ ได้ลูกอยู่น้องต้นไม้กระชากขึ้นไปน้องต้นไม้จะพาไปยิงหรือเปล่าโอ้โหลูกนี้ อ๋อน้องฟีโน่นะครับนะ <laughs> น้องต้นไม้ตัวตีครับ แหมรูปร่างคล้ายๆกัน น้องฟีโน่ครับ น้องดาเนียน ได้ลูกทุ่มกับไม้น้องฟีโน่ น้องดาเนียนได้โย จะเปิดเข้ามาหรือเปล่า ติดน้องมาร์กอยู่ตรงนั้น น้องมาร์กส่งไปติดสายทาน อ่าผมพากเป็นสายทานเลยนะครับเบียร์ช้างโดนแย่งกันอยู่ น้องฟีโน่เข้าไปแย่งได้น้องฟีโน่ติดโคลนตรงนั้นดังเล่นลำบากนิดนึง และแล้วก็โดนเบียดออกไป เป็นลูกตั้งเตะหรือว่าลูกคอร์เนอร์ครับน่าจะเป็นลูกคอร์เนอร์ รับหน้าที่โดยหมายเลขสิบเจ็ดนะครับน้องดาเนียนรัตนทอง ที่ท่านชมอยู่นี้นะครับเป็นแมตช์ สี่ทีมสุดท้ายแล้วนะครับใครชนะคู่นี้เข้าไปรอชิงชนะเลิศได้เลยแหมพากไปพากมา น้องมาร์กยิงเกือบเข้านะครับนะลูกนี้ ยังครึ่งแรกอยู่นะครับนะศูนย์ประตูต่อศูนย์ ระหว่างทีมสังขวิทย์เด็กล่าฝัน หรือสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่นะครับเป็นฟุตบอลเจ็ดคนเล่นกันที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายการท่ายางครับ สองพันยี่สิบสอง เป็นฟุตบอล ยู สิบสอง นะครับ น้องมาร์คเข้าไปบี้อยู่โดนเบียดล้มลง ลูกออกไปแล้วตอนนี้ฝนเริ่มตกมาแล้วนะครับนะครับผมเข้าไปนั่งในเต็นท์ก็เลยเห็นสายฝน ชัดเจนนะครับ เพราะสายฝนหล่นลงมาจากชายคาของเต็นท์พอดี น้องแฟ้มล็อกหลบน้องแฟ้ม น้องแฟ้มหลบ ซัดไปน้องมาร์ค น้องพลอยนะครับหมายเลขห้าน้องพลอยลงมาแล้วนะครับน้องพลอยโดน แซะล้มลงไปแต่ก็ยังวิ่งยังลุกขึ้นมา สายทานอ่าสายทานอีกแล้วนะครับเบียร์ช้างอู่ล็อกหลบลูกนี้สวยมากรู้สึกว่าจะชื่อน้องโอเว่นนะครับนะถ้าจำไม่ผิด เบียดกันตอนนี้ น้องฟีโน่ อ๋อน้องฟีโน่ไปสกัดนะครับนะลูกนี้ น้องแฟมจะเตะนะครับผม เป็นลูกฟรีคิกและแล้วกรรมการก็ ไม่ปล่อยให้เตะนะครับจบครึ่งแรกไปเลยตามเวลาแปดนาที มาชมมาเชียร์ครึ่งหลังกันต่อนะครับผมตอนนี้ จะเปลี่ยนฝั่งนะครับสังวิทย์นครตรังเอมี่หรือสังวิทย์เด็กล่าฝันจะบุกจากซ้ายไปขวาน้องวิโน่เปิดขึ้นไปแล้วครับ แต่ ไม่พ้นมือน้องพิงค์นะครับนะยืน ยกมือสูงถึงประตูเลย ฝนตกแรงนะครับตอนนี้เล่นกันท่ามกลางสายฝน สนามก็เปียกอยู่แล้วนะครับนะเป็นโคลนอยู่แล้วฝนตกมาอีกก็ สนุกสนานไปอีกแบบนะครับน้องแป๊บเข้ามาอู้ โดนสกัดเข้าไปลูกนี้ กรรมการเป่าให้เป็นลูก ฟาวเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เจ็บอะไรน้องแฟมยังลุกขึ้นมาเพื่อที่จะ เตะลูก ฟรีคิกลูกนี้ต่อไป น้องแฟมเตะไปแล้วนะครับมาติดสายทานอ่ามาสายทานอีกแล้วนะครับ มาติดเบียร์ช้างเออาร์ซีครับ น้องฟีโน่หรือใครนะครับเนี่ยฝนตกมองไม่ค่อยชัดแล้วทีนี้ เบียดแย่งกันอยู่ แมตช์นี้เป็น แมตช์คัด หาทีมผู้ชนะเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ เป็นรอบสี่ทีมสุดท้าย ยังเสมอกันอยู่นะครับครึ่งหลังแล้ว คราวนี้กับผมซูมกล้องให้เห็นชัดๆดีกว่านะครับนะเพราะว่า ฝนตกนะครับถ้าถ่ายไกลเกินไปมองไม่เห็น ขนาดซูมไปแล้วยังไม่ค่อยชัดนะครับ น้องฟีโน่รับหน้าที่เตะ ลูกฟรีคิกลูกนี้ขึ้นมายังแป๊กอยู่แถวนั้นนะครับนะ น้องแฟ้ม ซัดยาวทีเดียวนะครับเพราะตัวสุดท้ายแล้ว สายทานนะครับหมายเลขสิบ ลูกของน้องเบียร์นะครับน้องเบียร์พี่เบียร์นะครับนะ โค้ชของทีม เบียร์ช้าง เอ อาร์ ซี ปล่อยให้น้องคิงมาเตะทีเดียว ซัดขึ้นมาจะให้หมายเลขเจ็ดนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นลูกออกไปแล้ว น้องต้นไม้มาจับลูกเพื่อที่จะทุ่มนะครับ ตรงหน้ากล้องพอดีทุ่มไปให้น้องมาร์คหรือเปล่านะครับตรงนี้ ซัดมาหน้าประตูมีใครเข้าไปซ้ำหรือเปล่าครับไม่มีนะครับนะเบียร์ช้างเลยสกัดทีเดียวขึ้นมาน้องแวมน้องแวมล็อกนิดนึง แต่สายทานยังได้อยู่อ๋อสายทานเบียร์ช้างได้อยู่ เบียร์ช้างล็อกหลบอยู่ โดน น้องพ้อยนะครับสกัดออกไป ยังไม่ออกนะครับแหมยังไม่ออกลูกติดน้ำนะครับยังไม่ออก วนเวียนกันอยู่นะครับน้องฟีโน่น้องพ้อย แล้วก็เบียร์ช้างแย่งกันอยู่ตรงนั้น น้องมาเข้าไป ตอนนี้ น้องพ้อยหรือเปล่าครับเป็นฝ่ายทุ่มเข้ามา จะทุ่มให้น้องมาร์ค น้องมาร์คได้ลูกและแล้วก็ไม่ทันนะครับลูกออกไปแล้ว ผู้รักษาประตูของเบียร์ช้างเอซีตั้งเตะมาจากเส้นประตูนะครับตอนนี้ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เพื่อหาผู้ชนะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับเตะไม่ไกลเท่าไหร่ น้องดาเนียนจะเข้าไปแย่งบอล แต่บอลออกไปแล้วนะครับ เบียร์ช้างเอซีเป็นฝ่ายทุ่มนะครับโดยหมายเลขสิบ ทุ่มไป เตะน้องต้นไม้นะครับ น้องวีโดเดาะมานิดนึง อยู่หน้ากล้องพอดีครับตรงนี้เลยเห็นชัด สกัดกันอยู่นะครับและแล้วน้องคิงก็เตะลูกออกไปน้องดาเนียนนะครับสกัดกัน กับกองหลังของ เบียร์ช้างนะครับตอนนี้ สังกวิทย์ได้ลูกทุ่มน้องวิโรจน์ทุ่มไปน้องมาร์คน้องมาร์คเอาลูกลง น้องไดเนียนเข้าไปช่วยและแล้ว เบียร์ช้างก็สกัดขึ้นมาได้ ยังปนเปลี่ยนกันอยู่นะครับ ฝั่งซ้าย น้องมาร์คได้ลูกอยู่ และแล้วก็ลูกออกไปนะครับ กลายเป็นฝ่ายทุ่มต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมพี่นันพ่อของน้องแฟ้มนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชมมาเชียร์ ในคลิปการเล่นฟุตบอลของลูกชายกับเพื่อนๆในทีมนะครับทีมใดที่สังกัด ทีมอ่า แฟนคลับของทีมใดนะครับนะที่เล่นกับทีมสังขวิทย์เข้ามาดูมาชมมาเชียร์แล้วก็ ขอรบกวนนะครับสินน้ำใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็จะขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผม ตอนนี้มาลุ้นมาชมมาเชียร์กันต่อนะครับ เบียร์ช้างทำแต้มทำเกมขึ้นไปแต่ว่าโดน สังขวิทย์สวนกลับขึ้นมาอยู่หน้าประตูเบียร์ช้างอยู่ตอนนี้ น้องมาเข้าไปจะสกัดไม่ได้ โดนเบียร์ช้างซัดยาวขึ้นไปทีเดียวเบียร์ช้างยังได้อยู่ เบียร์ช้าง ได้อยู่น้อง น้องแฟ้มหรือเปล่าครับเข้าไปสกัดลูกนี้ออกไป น้องแฟ้มนะครับลูกชายผม เบียร์ช้าง เอ อาร์ ซี เป็นฝ่ายทุ่มนะครับโดยน้องคิงหมายเลขสอง ทุ่มไกลนะครับนะ เผลอๆถึงหน้าประตูเลยทีเดียว กล้องซูมไป เกือบถึงหน้าประตูนะครับ น่าจะได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับตอนนี้กระผมก็ไม่ได้ตัดคลิปนะครับนะปล่อยไป ตามสถานการณ์จริงเลยนะครับลูกฟุตบอลหายไปต้องเอาลูกใหม่เข้ามา น้องคิงเช็ดลูกฟุตบอลนิดหนึ่งแล้วก็ ทุ่มไกลครับผม ถึงหน้าประตูหรือเปล่าผมแผนกล้องไปไม่ทัน น้องดาเนียนได้ลูกอยู่น้องดาเนียน โดนแย่งไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นลูกออกไป น้องแฟ้มตัวสุดท้ายโอ้โหเกือบโดน เบียร์ช้างยิงนะครับนะ เบียร์ช้างล็อกหลบ น้องพลอย น้องพลอยเข้าไปแย่งอยู่ ส่งไปติด เบียร์ช้างส่งกลับมาให้น้องคิง น้องคิง เบียร์ช้างซัดยาวขึ้นมา ผมแพนกล้องไปไม่ทันอีกแล้วนะครับฝนก็ตกนะครับนะแต่ว่าเห็นภาพชัดแล้วนะครับตอนนี้เพราะผมซูมกล้องไป ก็เลยแพนไปไม่ทันเห็นน้องต้นไม้นะครับอยู่ที่ลูก สายทานใบเบียร์ช้างหรือว่าเบียร์ช้าง เอ อาร์ ซี นะครับได้ลูกนี้น่าจะเป็นลูกฟรีคิกนะครับถ้าอย่างนี้ มาลุ้นมาชมมาเชียร์ลูกนี้กันนะครับผมลูกฟรีคิกของเบียร์ช้าง เอ อาร์ ซี เตะไปแล้วครับผมกูนั้นก็แพนไปที่หน้าประตูแต่ก็ไม่เป็นประตูนะครับ ครับผมมักจะแทนตัวเองว่าครูนันนะครับเพราะกับผม เปิดช่อง YouTube ชื่อช่องครูนัน Channel นะครับสอนภาษาอังกฤษอย่างเดียว น้องควีมซัดมาติดน้องพิงได้สบายนะครับ และแล้วก็รีบโด่งขึ้นมาเลยนะครับเพราะต้องการที่จะเร่งทำสกอร์เพื่อเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้ เพราะเวลาครึ่งหลังเกือบจะหมดแล้วนะครับน้องคิงทุ่มเข้ามา ลูกออกไป ลูกนี้ ได้ทุ่มหรือได้ลูกคอร์เนอร์ครับ ได้ลูกทุ่มนะครับผม น้องคิงทุ่มไกลอีกแล้วนะครับถึงหน้าประตูหรือเปล่ามาลุ้นมาเชียร์และแล้วน้องชิวเข้าไป สกัด ลูกออกนอกเขตโทษไปนะครับรับไม่ได้ก็เลยต้องเตะทิ้งไปเลยครับ ให้ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ เพราะถ้าเตะเข้ามาในสนามนี่โดนสวนตูมเดียวนะครับอาจจะเป็นประตูได้เพราะผู้รักษาประตูออกเลยประตูไปแล้ว เตะออกไปก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย เอ อาร์ ซี เบียร์ช้าง เอ อาร์ ซี เป็นฝ่ายทุ่มเข้ามาใหม่นะครับผมโดยน้องคิงทุ่มมาถึงหน้าประตูอีกแล้วน้องชิวปัดอีกแล้วครับ เบียร์ช้างก็ยังได้อยู่เบียร์ช้างล็อกหลบอีกทีหนึ่งเบียร์ช้างซัดเลยคราวนี้น้องชิวปัดไว้ได้ super save นะครับลูกนี้ และแล้วน้องชิวก็ โด่งขึ้นมาแต่ น่าจะกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลานะครับผม แล้วเราก็มาลุ้นจุดโทษกันนะครับผมหนึ่งตัวต่อตัวนะครับตอนนี้สายทานเป็นฝ่ายยิงก่อนหมายเลขสิบยิงเข้าไปเลยนะครับ คือยิงกันฝ่ายละหนึ่งคนนั่นเองนะครับมาดูภาพรีเพลย์นะครับนะ หมายเลขสิบของ เอ อาร์ ซี เบียร์ช้าง เอ อาร์ ซี ยิงไปน้องเชียวผู้รักษาประตู ผิดทางนะครับพุ่งผิดทางลูกเข้าประตูไป ทีนี้สังกวิทย์ เด็กล่าฝันถ้ายิงไม่เข้าก็แพ้ไปเลยนะครับเพราะยิงกันหนึ่งต่อหนึ่งน้องฟีโน่ซัดครับผมน้องพิงผู้รักษาประตูรับไว้ได้มาดูภาพรีเพลย์กันอีกทีนะครับผม น้องฟีโน่ของสังกวิทย์เด็กล่าฝันซัดเต็มข้อเหมือนกันนะครับแต่ว่าน้องพิงพุ่งตรง พอดีนะครับก็สามารถที่จะปัดไว้ได้ก็ทำให้ เบียร์ช้าง เอ อาร์ ซี นะครับเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับส่วนสังกวิทย์เด็กล่าฝันก็ไปชิงที่สามกันนะครับนะบางสนามนั้นได้รับที่สามร่วมแต่สนามนี้ต้องชิงที่สามกันนะครับเพราะฉะนั้นเราค่อยไปลุ้นค่อยเชียร์กันในการชิงที่สามต่อนะครับวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ